สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแพรจะมาสอนวิธีการจับดินสอค่ะเด็กๆ วิธีการจับดินสอเด็กๆคิดว่าจับแบบไหนก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เมื่อเด็กๆอายุถึงเกณฑ์แล้วเด็กๆควรจับดินสออย่างถูกวิธีนะคะ เด็กๆจับดินสออย่างถูกวิธีจะทำให้เด็กๆเขียนหนังสือได้อย่างไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็แขนกับมือจะไม่ล้านะคะ เวลาเขียนเดี๋ยวเราไปดูวิธีจับดินสอที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ไปฝึกพร้อมกันนะคะ เด็กๆจะได้ไม่เมื่อยเวลาเขียนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการจับดินสอแบบ 3 นิ้วค่ะ คุณครูแพรแนะนำให้เด็กๆใช้ดินสอไม้นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยตอนนี้ที่บ้านครูแพรหาดินสอไม้ไม่ได้เลย ขออนุญาตใช้เป็นดินสอกดนะคะ แต่เด็กๆจับตามได้นะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งทำมือแบบนี้ แล้วเด็กๆก็ จับแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เอานิ้วกลางค่ะมาลอง แบบนี้เลย เด็กๆบางคนลองฝึกนะคะ จับแบบนี้แล้วเด็กๆก็ไปขีดเส้นดูก่อนก็ได้นะคะเนี่ย การจับดินสอแบบนี้ทำให้เด็กๆไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็ที่แขนเด็กๆก็จะไม่ล้าด้วยค่ะ ฝึกเขียนแบบนี้เลยนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเด็กๆก็ทำได้เก่งอยู่แล้ว เก่งทุกคนเลยค่ะ วิธีจับดินสอที่ถูกต้องนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เด็กๆ แล้วก็ถ่ายรูปมาฝากคุณครูแพรนะว่าเด็กๆจับถูกหรือยังเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆยากไหมคะ ตอนนี้เด็กๆบางคนอาจจะบอก อุ๊ยทำไมมันยากจังครูแพร แต่ว่าถ้าเด็กๆฝึกทุกวันเด็กๆก็จะชินนะคะ เด็กๆจะทำได้ เด็กๆเก่งอยู่แล้วค่ะ คุณครูแพรเชื่อนะ จับให้ถูกวิธีเวลาเขียนเด็กๆจะได้ไม่เมื่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใบงานของคุณครูแพรก็คือใบนี้นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆฝึกเขียนตามเส้นปะสระอะสระอา และก็สระอินะคะ แล้วเปิดเทอมเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ว่าแต่ละสระออกเสียงยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ